สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดต่อขากางเกงยีนผ้าเนื้อแข็งให้เพื่อนๆดูนะคะ เริ่มแรกเราจะต้องจับเอวนะคะ จับเอว จับเป้าแบบนี้นะคะ ให้เท่ากัน แล้วก็ไล่ลงมาหาความยาวที่ลูกค้าต้องการตัดนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์นะคะ ให้ลูกค้านุ่งนะคะ แล้วก็วัดขีดตำแหน่งที่เราจะตัด ก็จะพอดีที่สุดนะคะ ในการตัดขา พอเราตัดขาออกมาได้แล้ว เราก็จะมาตัดผ้าส่วนเกินทิ้งนะคะ เหลือตะเข็บไว้เย็บประมาณหนึ่งเซนนะคะ จากเส้นด้ายเนี่ยขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ตอนที่เราตัดเฉียง จากนั้นก็ทำการเลาะแบตะเข็บนะคะ ราคางานตัดต่อเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ ตะเข็บห่อนี่ต้องแบออกนะคะ ตะเข็บห่อแล้วก็ตะเข็บที่เป็นตะเข็บธรรมดาก็ต้องแบ ด้ายที่ใช้คือด้ายเย็บยีนเส้นใหญ่ เข็มเบอร์สิบสี่นะคะ ด้ายเย็บยีนมีขายทั่วไปตามร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บ ด้านบนนี่ต้องหมุนให้แน่นนะคะ เส้นใหญ่ทั้งบนและล่างนะคะ เย็บตรงนี้เราก็ต้องให้ลงรอยเดิมเขานะคะ ผ้าส่วนเกินตัดเจียนทิ้ง แบตะเข็บนะคะ แล้วก็ทับคิ้วสองเส้นให้เหมือนเดิม จากนั้นก็วางให้ตรงตะเข็บนะคะ ขั้นตอนการเย็บมันจะมีรอยตรงที่เป็นเส้นเย็บนะคะ ให้เราเย็บออกนอกเส้นนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอนะ ตะเข็บต้องตรงกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะสำคัญก็คือก่อนที่เราจะเข้าตรงเนี้ย เราจะต้องดูปลายขาก่อนนะคะ ว่าปลายขามันเท่ากันไหมนะคะ ความกว้างขากางเกงกับปลายขาที่เราจะมาต่อ ถ้ามันไม่เท่ากันก็ให้เราเก็บให้มันเท่ากันนะคะ พอเราเย็บเสร็จก็พับแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆอาจจะใช้ค้อนต่อก็ได้นะคะ เพื่อให้มันนิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าจากที่มีคุณภาพมันก็จะสามารถเย็บแบบนี้ได้เลยนะคะ การเย็บยีนหนานะคะ อยู่ที่จักรล้วนๆเลยนะคะ ถ้าจักรคุณภาพดีก็ทำงานได้สบายนะคะ ระวังไม่ให้ด้านล่างตกล่องนะคะ แล้วก็ให้มันโอมเส้นได้นะคะ เวลาเย็บตรงเนี้ยมันจะสวย ให้มันโอมเส้นได้ด้านล่าง จะมองไม่เห็นเส้นได้นะคะ เวลาเย็บออกมาตะเข็บริมด้านในไม่ตกร่องก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ไม่ตกร่องนี้คือต้องสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ ความเล็กใหญ่ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ
Loves you better than I do. On second thought, don't tell me.
ถ้าเกิดว่าเราไม่แบตะเข็บนี่คือมันจะแข็งมากนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าตัดต่อแล้วเราไม่แบตะเข็บเนี่ย เพราะว่าผ้ายีนเนื้อหนาเนี่ยจะแข็งมากๆเลยนะคะ
Know you're the culprit. I could be a sad girl, come cry to you. But I might peel you back until I find.
เราจะต้องให้มันตรงกันนะคะ เส้นด้ายแล้วก็รอยตะเข็บนะคะ
Is that a hard pill to swallow?
จากที่เราใช้นี้นะคะ เป็นจากจูกินะคะ ซื้อมามือหนึ่ง ราคา สองหมื่น กว่าๆนะคะ
You're left hollow. Is that a hard
แล้วก็จะมีเพื่อนๆชอบถามว่าไอ้ตรงย้ำๆอ่ะซื้อมาติดหรือเปล่านะคะ จากคอมนะคะ จากคอมที่ย้ำมันจะอยู่ใกล้มือ เราไม่ได้ซื้อนะคะ มันจะติดมากับตัวจักรอยู่แล้วนะคะ
Everything I gave
จากคอมก็มีหลายราคานะคะ แต่เราว่าจากจูกิเป็นจักรที่มีความคงทน แล้วก็สภาพการใช้งานนี่คือดีนะคะ ปรับได้ได้ง่ายนะคะ ฝีเข็มสวย ออกมาแล้วก็จะได้หน้าตางานประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่ได้นี่คือเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนอกก็ประมาณนี้นะคะ ด้านในตะเข็บสม่ำเสมอกันแบบนี้นะคะ เหมือนกันทั้งสองขา โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้